ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาสลากเกินราคาแถลงความคืบหน้างวด 16 มิถุนายน 2565 กระจายจุดสลาก 80 ทั่วประเทศ ยืนยันการจำหน่ายบนแพลตฟอร์มภาครัฐผ่านแอปเป๋าตัง พร้อมดูแลกลุ่มเปราะบางที่เข้าถึงขายสลากยันไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันนี้ ที่ห้องประชุมสำนักงานกพ.นายเสกสกล อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาเกินกว่าที่กำหนดในสลากกินแบ่งรัฐบาล และประธานคณะกรรมการ เฉพาะกิจตรวจสอบผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลกล่าวต่อผู้สื่อข่าวถึงสาระสำคัญของการประชุมในวันนี้ว่า วาระที่สำคัญคือการพิจารณาโครงการสลาก 80 ซึ่งมีมาตรการที่คณะกรรมการสลากได้วางแนวทางให้สำนักงานสลากดำเนินการ โดยจำหน่ายสลากผ่านแอปเป๋าตังในระยะเวลาอันใกล้จะมีทั่วประเทศ ภายในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ทั้งนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและผู้กำกับการสถานีตำรวจในพื้นที่จะร่วมเป็นผู้ตรวจสอบจำหน่ายตัวแทนต่อไป นายเสกสกลกล่าวต่อไปอีกว่า ในส่วนของการจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นั้นทางสำนักงานสลากกินแบ่งได้พัฒนาช่องทางร่วมกับธนาคารกรุงไทยผ่านแอปเป๋าตังซึ่งมีประชาชนใช้งานมากกว่า 40 ล้านคน เป็นระบบที่ได้มาตรฐานมีความมั่นคงปลอดภัยทางเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยตัวแทนจำหน่ายหรือผู้ซื้อจองล่วงหน้าสามารถนำเงินมาฝากขายได้ที่โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะขายเองได้บางส่วน ช่วยให้เพิ่มโอกาสในการขายสลากได้มากขึ้น และการควบคุมราคารวมถึงการตรวจสอบก็สามารถดำเนินการได้อย่างชัดเจนทั้งนี้แพลตฟอร์มจำหน่ายสลากจะเริ่มทดสอบระบบภายในเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม 2565 และจะเริ่มดำเนินการได้จริงเร็วที่สุดงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ซึ่งจะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายน 2565 เป็นต้นไป สำหรับคนพิการและกลุ่มเปราะบางจะมีการพัฒนาแอปเพื่อเพิ่มความสะดวกในกรณีพิเศษอีกด้วย สำหรับโครงการลงทะเบียนผู้ซื้อจองล่วงหน้านั้นในเบื้องต้นสำนักงานสลากได้มีหนังสือขอความร่วมมือจากผู้ว่าราชการจังหวัดสำรวจผู้จำหน่ายสลากจริงที่จำหน่ายสลากในพื้นที่ของจังหวัดเพื่อนำข้อมูลมาตรวจสอบเปรียบเทียบกับรายชื่อผู้ลงทะเบียนผู้ซื้อจองล่วงหน้าที่ชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่ตรวจสอบ เพื่อให้คนที่ขายจริงแต่ไม่ได้รับโควต้าและไม่ได้รับสิทธิ์เป็นคนกลุ่มเปราะบางที่ต้องดูแลเข้าสู่ระบบทั้งนี้ การคัดกรองจะเป็นไปได้ความชัดเจนมีความแม่นยำให้ผู้ที่ทำอาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวจริงที่กำลังขายสลากอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งต้องเป็นผู้ขายให้กับผู้บริโภคโดยตรงไม่ใช่การขายส่งหรือลักษณะพ่อค้าคนกลาง ประธานคณะอนุกรรมการกล่าวต่อไปอีกว่า นอกจากนี้จะมีการปรับปรุงแก้ไขเนื้อหาสาระในสัญญารับสลากไปจำหน่าย เพื่อเพิ่มสภาพบังคับให้มีความเข้มข้นและเกิดความเกรงกลัวขึ้น และหลังจากที่เริ่มจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มของสำนักงานสลากประกอบกับการแก้ไขปัญหาในส่วนต่างๆ จะส่งผลการบริหารจัดการของสำนักงานสลากให้เป็นไปด้วยความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ทั้งในส่วนของค่าใช้จ่ายในการบริหารและการแก้ไขปัญหาในระยะยาวต่อไป ซึ่งนายเศรษฐกลกล่าวในที่สุดครับ News24 สถานีประชาชน กองประชาสัมพันธ์สำนักงานสื่อสารองค์กรภาพข่าว สามารถเมฆเจดีรายงาน